สวัสดีค่ะนี่ค่ะวันนี้พาชม คุณสามีทำสวนอีกแล้วค่ะตามเช้าตัดหญ้าค่ะ ค่ะแปลงนี้ก็แปลงน้อยๆเนี่ยค่ะเดี๋ยว เรากำลังจะปลูกข้าวค่ะ พอดีถอน กล้าได้ในทุ่งนาของเรา ความที่เราเสียดาย เราก็จะเอากล้าเนี่ยมาปลูกในร่องนี้ค่ะ นี่ค่ะคุณสามีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ mon amour.
<laughs> ตัดหญ้าใช่ไหมคะ
ตัดหญ้าครับ
อ๋อ
รักคุณ
ค่ะ นี่ค่ะคุณสามีก็ตัดหญ้าให้ตรงนี้ แปลงนี้พอดีตรงนี้เป็นร่องน้ำค่ะ เนี่ยเป็นร่องน้ำแล้วก็ ต้นข้าวของเรา ซึ่งเขางอกแบบธรรมชาติอะค่ะเราก็ไถปกติ แล้วเขาก็งอกเนี่ยค่ะอยู่ใน ในทุ่งนาใหญ่เนี่ยค่ะแปลงใหญ่เนี่ยค่ะ เมื่อเช้านี้ก็เลยเดินถอน ถอนตรงที่เห็นนี่คือหญ้าทั้งหมดนะคะแต่มีต้นข้าวค่ะเขาก็จะงอกตามธรรมชาติ ซึ่งแบบสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะงอกแบบนี้ค่ะ เนี่ยเป็นต้นอย่างนี้เลยอะค่ะเนี่ยค่ะต้นข้าว แล้วทีนี้เราก็เสียดายเพราะว่า มันเป็นข้าวเนาะเราก็เสียดายอะ ก็เลย เดินเก็บเดินถอน เนี่ยค่ะถอนตามแปลงแบบนี้ค่ะที่เราเคยหว่านเอาไว้ แล้วก็นี่ค่ะได้ต้นกล้า ที่เยอะมากแล้วสวยมากค่ะ นี่ค่ะต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าของเราสวยงามมากเลยค่ะเสียดายค่ะ ก็เลย มีไอเดียว่าเออเราปลูกดีกว่าร่องนี้เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำก็ขัง โอเคค่ะเดี๋ยว จะลองปลูกก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้ชมค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะพาชมต่อเนื่องค่ะตอนนี้ให้ชมคุณสามีค่ะกับต้นข้าวที่เราถอนมาได้ค่ะ นี่ค่ะคุณสามีต้นข้าวใช่ไหมคะ
ต้นข้าวใช่กับ
อันนี้คือถอนจาก
กับโคลน
ใช่กับโคลน
เป็นที่นี่
อันนี้ตัดรากแล้ว
ไม่มีโคลน
ใช่เราตัดรากออกค่ะนี่ค่ะ
ตัดราก ใช่คุณภรรยาตัดรากครับ
ตัดราก ค่ะตัดรากออกแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปลูกนี่ค่ะต้นข้าวของเรา โอเคค่ะโมนามูขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะร้อนมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวให้ชม นี่ค่ะเราปลูกได้ นิดหน่อยแล้วค่ะนี่ แล้วก็ต้นข้าวก็คืออย่างนี้ค่ะ ตัดแล้วค่ะอันนี้ยังไม่ตัดค่ะ โอเคค่ะเราเสียดายค่ะเพราะว่าเรา เดินถอนจากทุ่งนาของเราเนี่ยค่ะที่เราบอก โอเคค่ะมีประโยชน์มากมาย เมื่อเราหว่านเราก็ได้เก็บเกี่ยวเมื่อเราปลูกเราก็ได้ผลผลิต โอเคค่ะ เพราะว่าการที่เราอยู่แบบพอเพียงเราก็จะรู้ค่าทุกสิ่งอย่างแม้กระทั่ง เล็กๆน้อยๆการที่เขางอกตามธรรมชาติแต่เราก็ไม่มองข้าม การ มีคุณค่าของเขา โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะโมนามู bye bye คุณสามีก็ขยัน
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ